สวัสดีพี่น้อง งัดหอยพี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งตีนไก่พี่น้อง โอ้ จะวางไงวันนี้เนี่ย ตีนไก่พี่น้อง ตำใส่ข้าวปุ้นหลายโพดพี่น้องมื้อนี้ อ๋อ ข้าวปุ้นมาเต็มเลย สะตอ สะตอปักษ์ใต้พี่น้อง เห็นสะตอบ่ มะระขี้นก แม่นขี้นกนะ มะระขี้นกพี่น้อง ขมอำลำ อำลำ สะตอปักษ์ใต้ หอยเข้ามาพี่น้อง หอยบ่ออก นี่ หอยแซ่บๆ เลย ชิมเบิ่ง บักเขือก็มาเป็นหน่วยเลย บ่เห็นตอนบักหุ่ง เห็นแต่ข้าวปุ้นพี่น้อง ตีนเป็นตีนนะพี่น้อง เห็นตีนบ่ โอ้ ตีน เนี่ย กินตีนเนี่ย พ้อกันมื้อนี้มาพ้อตีนมาเนี่ย เต็มๆ เลย เต็มตีนได้ปะเนี่ย ตำบักหุ่งพ้อตีน สะตอมาก พอสะตอพี่น้อง ถั่วผู้พี่น้อง อาจจะเลอะๆเนี่ยมันนี่เด้อเต็มที่เลยพี่น้อง ตีนมาอีกเหรอ เต็มตีนเลย จัดเต็มเลยพี่น้อง ละ คมคมมาละ คมแปะตาย ต่อ หึ่นหึ่นต่อ พี่น้อง ตะบักไต มือเน้นมันนี่พี่น้อง มือเน้น ส้มตำอีสาน เจอกับสตอปักไต่พี่น้อง <laughs> ตีนไก่ภาคกลาง มาเจอกัน หัวสุดยอดเป็นแนวไหนพี่น้อง ตีนเลยนะ ลืมหอย หอยมากพี่น้อง หอยนาพี่น้องมาชิมมา เพราะว่ารสชาติจัดจริง จัดจริงบอกตรง เจอสตอเข้าไปพี่น้อง เฮ้ยจวดๆเลยพี่น้อง หอยน้อยใจ หอยนา หอยนามันต้มสุกแห้งเลยพี่น้องเอ้ย เอาแค่ฝามันเปิดก็ออกมาโลด อื้อหือ หอยนา ส่ำปลาหมึกเลยพี่น้อง กุดกุดกุดเลย รสชาติก็ยังกินปลาหมึกในทะเลนี่มา เออ ตีนมาอีกแล้ว เต็มตีนเลย รอ อื้อหือ สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้บ่ได้เว้าเลย บ่ได้เว้าโดนเนี่ยพี่น้อง <laughs> รถเด้อพี่น้องเด้อ รถ ไปซื้อรถใหม่ตอนนี้เด้อ ซื้อรถไฟฟ้าเลยเจ้า รถน้ำมันเนี่ยขายถืกมันขี่เลยพี่น้องเนี่ย เออ น้ำมันก็แพงขึ้นแพงขึ้น รถไฟฟ้าก็ออกมา เอา จีนกับญี่ปุ่นมันสู้กันนะพี่น้องอ่ะ คนไทยมีเฮพี่น้อง ญี่ปุ่นขายสู้จีนบ่ได้ ย้านเสียหน้า ลดราคาพี่น้อง อื้อหือ จาก 800,000 เหลือ 600,000 พี่น้อง โอ้โห ตาย สวรรค์ของคนไทยเด้อ ส่งอีกแล้ว ไปจะกินซื้อรถใหม่ก็จัดไปพี่น้อง ซื้อรถไฟฟ้าก็เสียเงินหลายแน่ คันซื้อน้ำมันน่ะถึงไป 200,000 พี่น้อง <laughs> พี่น้องมักหยังก็ซื้อไป มักคันสมัยก็ซื้อรถไฟฟ้าเด้อ คันบ่เสียเงินหลายก็ซื้อรถน้ำมัน <laughs> แนะนำ แบบชื่อแล้วพี่น้องนะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอให้โชคดีทุกคนนะพี่น้องเนาะ ปีใหม่ไปเที่ยวได้กับคอมเมนต์มาบอกกันได้พี่น้องเนาะ ใกล้ปีใหม่มาแล้ว ไปซื้อรถก็คอมเมนต์มาบอกได้เด้อ ถามได้ <laughs> รถไฟฟ้ารถน้ำมันนะพี่น้องนะ ถามได้ ถามได้ อื้อหือ ตอนนี้เนี่ย ตีนเต็ม